มีหมอออกมาพูดเรื่องถูกกินหัวมันเป็นเรื่องจริงเหรอครับ เอ้าหนูไม่เชื่อเขาเหรอลูก เอาจริงเขาดูเหมือนหมอมากกว่าพี่หมออีกนะ แต่คนที่มันหมอกว่าใครคือใครรู้ไหม พี่บอส ทั้งที่ไม่เป็นหมอนะ กินหัวคืออะไร กินหัวก็คือโดนด่า ด่าเพราะไม่รู้มั่ง ด่าเพราะทำผิดมั่ง ด่าเพราะข้างบนด่าลงมาก็เลยต้องมาด่าต่อเป็นทอดๆบ้างไม่งั้นมันกัดอกครับ ทีนี้เวลาอาจารย์แพทย์ด่าเนี่ยแซ่บมาก เขาจะไม่ด่าตรงๆนะครับ เขาจะด่าอ้อมๆ ผู้ดีผู้ดี แต่พอฟังคิดตามแล้วอู้คิดได้ไงอ่ะ อาจจะยกตัวอย่างให้ฟัง ฟังคำๆนะครับ เพราะมันผ่านมาแล้ว สมมติอาจารย์เขาจะด่าเราว่าควายนะพี่บอส เขาจะทำหน้างงๆ แล้วก็บอกว่า เมื่อเช้าอาจารย์เดินมาที่สนามหญ้าหน้าอาคารราชนครินทร์แล้ว อุ๊ยทำไมหญ้ามันเตียนจังเลย ตอนนี้รู้แล้วว่า อ๋อ นักศึกษาแพทย์มันเล็มไปนี่เอง <laughs> มีหัวเราะตบท้ายด้วยพี่บอส หรืออีกแบบคืองี้ฮะ ฟังฟัง present case อยู่เงี้ยฮะ เดินไปตรงหน้าต่าง แล้วก็บอกว่า โอ้ทำไมนกเอี้ยงมันเยอะจังเลย แล้วก็หันมามองนักศึกษาแพทย์แล้วก็เซอร์ไพรส์ครับ บอกว่า อ๋อ นักศึกษาแพทย์มาอยู่กันเยอะตรงนี้ไง นกเอี้ยงมันรอเกาะอยู่ เฮ้ออีวะ ถ้าถามว่าตอนนั้นรู้สึกยังไงเนี่ย อารมณ์มันซับซ้อนมากเลยค่ะ กลัวก็กลัวนะ อายก็อายเพราะเขาด่าต่อหน้าคนไข้ทั้งวอร์ดเลย ประทับใจด้วยเพราะอาจารย์แบบครีเอทีฟมากเลยอะแล้วก็ขำด้วยครับว่า คิดได้ไงวะ โอ้มีอันด้วยพี่บอยเพิ่งนึกออก ก๊กเนี้ยเดี๋ยวไปเดินแถวบ้านนอกเชียงใหม่นะ เดี๋ยวโดนล้มเอาไปทำลูกชิ้นนะ บ้านนอกเชียงใหม่บางหมู่บ้านนะเขาไม่ได้กินวัวครับเขาไม่มี เขากินควายเขาล้มควายทำลูกชิ้น เป็นห่วงกลัวนักศึกษาแพทย์ได้เป็นลูกชิ้นแทนควาย อย่างนี้แหละพี่บอยโดนบ่อยๆมันก็ชินนะเออแต่ถ้าใครอยากจะให้ลูกเรียนหมอเนี่ยอาจจะไม่ต้องกลัวมากครับ เห็นน้องๆเขาบอกว่า young staff สมัยเนี้ยเขาไม่ด่าแบบนี้แล้ว ประมาณว่าตัวเองโดนมาเยอะแล้วไม่อยากให้น้องๆโดนตามครับ อ่ะก็ดีไป young staff สมัยนี้น่ารัก ว่าแต่ใครเคยนอนโรงพยาบาลแล้วได้ยินนักศึกษาแพทย์โดนอาจารย์ด่าบ้าง ได้ยินว่าอะไร เมนแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อยครับ